ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ พวกเราที่ใช้รถกลุ่ม B segment และ Eco Car กันเป็นส่วนใหญ่ มักจะเจอปัญหาเดียวกันครับ เวลาต้องเลือกซื้อยางชุดใหม่ก็คือ ขนาดของล้อบังคับให้เราต้องเลือกยางในกลุ่มของ Eco แต่ในความเป็นจริง เราก็ต้องการยางที่มีความนุ่มเงียบแบบยาง comfort และต้องการการยึดเกาะที่ดีรวมถึงระยะเบรกที่สั้นเหมือนยางสปอร์ต ถ้าคุณเจอปัญหาเดียวกันนี้ ผมแนะนำให้ลองใช้ยาง Michelin Energy XM2+ Plus เพราะว่าเขามีการปรับปรุงสูตรเนื้อยางทำให้ยางมีความนุ่มเงียบเหมือนยางในกลุ่ม comfort เพราะเอาเทคโนโลยีในการผลิตยางมาจากยางกลุ่มตัวบนๆของมิชลินที่เด่นในเรื่องของความนุ่มเงียบ แต่ราคาจำหน่ายคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยทำมาเพื่อรถเล็กโดยเฉพาะเลย และวันนี้ผมมีแขกคนสำคัญจะพาพวกเราไปสัมภาษณ์พูดคุย เขาเป็นลูกค้าตัวจริงที่ใช้ยาง Energy XM2+ Plus มาตั้งแต่ยางเปิดตัวใหม่ๆ เดี๋ยวไปฟังผลการใช้งานจริง และความรู้สึกหลังจากที่เขาใช้ยางมาเกือบ สอง ปีกันครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับหริตดาวมณีทำอาชีพเกี่ยวกับครูฝึกนะครับหรือว่า instructor มีหลายคนที่รักรถกว่าผมมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะจะเลือกให้รถผมดีๆ ก็คือน้ำมันเครื่องแล้วก็ยางครับทำไมผมถึงเลือกสองอย่างนี้ที่มันสำคัญ น้ำมันเครื่องแน่นอนเรารู้อยู่แล้ว เครื่องยนต์เป็นหัวใจหลักของรถ น้ำมันเครื่องไม่ดีทำให้อย่างอื่นเสียหายได้ ยางไม่ดี ต่อให้เราจะทำช่วงล่างรถดียังไงก็ตาม ยางเป็นแค่สิ่งเดียวที่เกาะถนนอยู่ครับ ฉะนั้นผมก็จะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆ ต่อให้ช่วงล่างของรถผมเป็น standard แต่ผมก็จะพยายามเลือกยางที่ดีที่สุดในงบที่เราเอื้อมถึง แน่นอนผมว่ามันดีเพียงพอละ ให้ทั้งความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ไม่ใช่แค่ชีวิตเรา เป็นครอบครัวเราด้วย ซึ่งตรงนี้แหละผมมองเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรก ก่อนที่จะมาใช้ยาง เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus นะครับ ผมใช้ยางในกลุ่มสปอร์ตมาก่อนนะครับ ซึ่งก็ใช้มาโดยตลอดเลย เป็นคนชอบครับที่บอกว่าเข้าโค้งอาจจะเร็วนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ใช้ความเร็วตรงๆเนี่ยสูงมากนัก ทุกวันนี้ต้องบอกว่าพอโตขึ้นอายุมากขึ้นก็มีครอบครัวนะครับ มีภรรยามีลูก การขับขี่ก็เลยเปลี่ยนไปนะครับ ขับช้าลง เน้นความสบายความนุ่มนวลของครอบครัวมากขึ้น ก็เลยตัดสินใจมาลองเปลี่ยนครับ มาใช้ เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus ดู ถ้าย้อนกลับไปถึงวันที่ใส่วันแรกเลยอ่ะ ผมอ่ะจำความรู้สึกได้ดีคือรถมันเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เวลาผ่านพวกถนนไม่ค่อยดีนะครับ มีก้อนหินมีลูกระนาดอ่ะ เราก็สัมผัสได้ถึงความนุ่มที่มันต่างกับยางกลุ่มสปอร์ตที่เคยใช้ก่อนหน้า หลายๆท่านนะครับ มักจะคำนึงว่าเวลาเปลี่ยนยางอ่ะอยากให้รถดูสวยนะครับ ยางแบบลายดอกซิ่งๆนิดนึง แต่ส่วนตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้คำนึงจุดนี้ คือผมมองที่ประสิทธิภาพที่ได้มากกว่า คือบางครั้งลายซิ่งก็จริง แต่ว่าการเกาะถนนหรือการรีดน้ำไม่ดี ผมมองว่าก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ ผมมองในจุดนี้น้อยกว่าในเรื่องของความสวยงาม ผมเลือกที่ประสิทธิภาพเป็นหลักมากกว่า ในลักษณะการใช้งานของผมนะครับผมก็จะขับขี่อยู่ในกรุงเทพเป็นหลักวันหนึ่งประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรนะครับทุกๆวันก็ทำงานโดยเฉลี่ยก็ ห้า วัน หก วันต่อสัปดาห์ พื้นที่ที่ใช้อ่ะเป็นลักษณะของทางลาดยางเป็นหลักอาจจะมีพื้นคอนกรีตบ้างซึ่งตรงนี้ผมว่าก็เหมาะสมกับการใช้งานของผมละไม่ได้เน้นความลุยมากไม่ได้เน้นเรื่องความสปอร์ตมากนักนะครับ ก็หลังจากผ่านการใช้งานมาร่วมๆนะครับประมาณสัก สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเนี่ยแล้วดอกยางลดลงไปนิดเดียวนะครับแค่ประมาณมิลกว่าๆผมก็มองว่ามันให้เขาเรียกความคุ้มค่าที่ดีหมายความว่าผมมีโอกาสที่จะใช้ยางตัวนี้ไปได้อีกยาวๆซึ่งแน่นอนสำหรับยุคนี้ก็น่าจะเขาเรียกครับลดในส่วนค่าใช้จ่ายไปได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องไปดูกันอีกทีครับว่าในช่วงปลายเนี่ยยังคงรักษาความเงียบความนุ่มได้อย่างนี้ไหมเพราะจริงๆของเราปกติเนี่ยทุกสามปีเต็มที่สี่ปีก็เปลี่ยนยางกันละสำหรับยางชุดนี้ซึ่งผมใช้มาประมาณสองปีเนี่ยนะครับสำหรับตัวผมเองผมถือว่ายังดีมากอยู่แล้วก็แน่นอนคงจะใช้ผ่านปีที่สามไปได้อย่างแน่นอน สำหรับสมรรถนะของยาง เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus นะครับถ้าถ้านับกับวันแรกที่เปลี่ยนมาแล้วแน่นอนผมว่าเสียงอาจจะดังขึ้นเล็กน้อยเวลาวิ่งด้วยความเร็วถ้าในช่วงวิ่งช้าแล้วก็ถนนดีนะครับช้าของผมไม่ใช่บอกว่าความเร็วสิบช้าของผมอาจจะวิ่งแปดสิบเต็มที่ร้อยหนึ่งแล้วถนนเป็นลาดยางปกติผมมองว่ายังใกล้เคียงเดิมคือเงียบดีเหมือนเดิมความนุ่มตอนนี้ทั้งการขับเองทั้งดูสภาพยางเนี่ยยังไม่ได้มีรอยแตกลายงาฉะนั้นผมว่ายางไม่ได้แข็งกระด้างขึ้นมากแต่โดยหลักโดยตัวผมอะผมจะเติมลมยางแข็งนิดนึงนะครับอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่ สามสิบห้า ข้อเด่นของ เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus ละกันผมก็มองว่าเป็นเรื่องของความนุ่มเงียบเนี่ยแหละส่วนเรื่องของความทนทานแน่นอนเราตอบไม่ได้เพราะว่าอาจจะเกิดจากการขับขี่หรือสภาพถนนที่ต่างกันแต่ยังไงก็ตามผมถือว่าถ้าจะให้แนะนำให้คนรอบข้างใช้ไหมแน่นอนครับผมก็แนะนำว่าควรจะมาทดลองใช้ถ้าใครเคยใช้ตัวมิชลินอยู่แล้วก็น่าจะเชื่อมั่นกันต่อไปส่วนใครยังไม่เคยลองอยากให้ลองครับมันนุ่มเงียบจริงๆจากการที่เป็นประสบการณ์ผมได้ใช้มานะครับอันดับแรกคือเรื่องการรีดน้ำผมมองว่าทำได้ดีเวลาวิ่งผ่านพวกแอ่งน้ำอ่ะอาการฉลับอ่ะไม่ได้เยอะนะครับเรียกว่าแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำแล้วก็ระยะเบรกยังคงดีอยู่ถ้าให้สรุปเป็นใจความสั้นๆเกี่ยวกับ เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus ผมมองว่าเป็นยางที่คุ้มราคามากๆผมสรุปคำเดียวสั้นๆเลยคือคุ้มค่าที่คุณจะซื้อมาใช้ครับ
สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Eco Car B Segment และ B เอส ยู วี และยังตัดสินใจไม่ได้ ผมแนะนำเลยสำหรับยางชุดที่ สอง โดยเฉพาะท่านที่ขับรถยนต์สเปคโรงงานล้อเดิม อย่าง Michelin Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus เหมาะมาก ๆ โดยเฉพาะจุดเด่นในเรื่องของความทนทาน ความนุ่มเงียบ และแถมด้วยความปลอดภัย และสูตรเนื้อยางตัวใหม่ที่เรียกว่า Full Silica ยังให้ระยะการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วย ผมขอยกตัวอย่างรถยนต์ที่เหมาะกับยาง Michelin Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus ให้ฟังสักเล็กน้อย เช่น Toyota Yaris ทุกเจน Toyota Vios ทุกเจน Honda City และ Honda Jazz ทุกเจน Honda บี อาร์ วี และ Honda Mobilio นิสสันมาร์ช นิสสันอเมร่าทุก gen รถยนต์ซูซูกิทุกรุ่นที่จำหน่ายในเมืองไทยทั้งซีดานและ เอส ยู วี อาทิ Suzuki Celerio Suzuki Ciaz Suzuki Swift Suzuki Ertiga และ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Mitsubishi Mirage Attrage รวมถึง Mitsubishi Xpander Mazda สอง หรือค่ายที่เป็นค่ายอเมริกันอย่าง Ford ก็สามารถใช้กับ Ford Fiesta และ Ford EcoSport ได้ด้วย นั่นเป็นเพียงตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าคุณตรวจสอบแล้วว่าล้อและยางไซส์ที่คุณใช้อยู่เนี่ยมีตรงตามที่มิชลินผลิตอย่าง Michelin Energy XM2+ มาจำหน่าย คุณสามารถเลือกใช้ได้เลย คุณจะได้ยางที่สมรรถนะดี ความนุ่มเงียบ เบรกสั้นมั่นใจครับ